สวัสดีครับวันนี้คุณเด็กช่างเบียร์ซันเอง ซึ่งคราวนี้ยังอยู่กับช่วงเบียร์เด็กช่างเลยเหมือนเดิมนั่นเอง part ก่อนนะผมได้ทำเป็นแบบการใส่โซ่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยโซ่ วันนี้ฮะเราจะมารื้อใส่คอจักรยานกันครับ ซึ่งตัวที่เราจะใช้นะก็คือตัวนี้ฮะมันจะสามารถหมุนได้ ร้อยเอ่อสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเนี่ยแล้วคือเราจะต้องเอามาติดอยู่ตรงนี้ครับ ปกติเวลาจักรยานเขาหมุนเนี่ย มันจะติดไอตัวสายเบรกเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมันคือคือสายตัวนี้ฮะ มันยาวจัง <laughs> เนี่ยมันจะติดสายเบรกตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเราฮะใส่ตัวนี้เข้าไปฮะเขาจะไม่ติดครับ เพราะว่าคอมันสามารถหมุนได้ครับ สำหรับชุดของเขานะเขาก็จะมีสายเบรกของเขา แล้วก็อันนี้ฮะเราจะมีโรเตอร์ชุดลูกปืนแล้วก็ถ้วยฮะ ทีนี้ฮะเรามาประกอบกันเลยครับไปนะซึ่งอันนี้ฮะก็คืออันเนี้ยเนี่ยตัวนี้ฮะก็คือถ้วยฮะถ้วยของจักรยานเนาะซึ่งเราจะต้องเอาไขควงเอาไปเอาข้างล่างฮะ แล้วก็เออเล็งดีๆตรงยังตรงยัง ตรงแล้วฮะทีนี้เราก็ค้อนตรงนี้อุ้ยออกก็แล้วเนี่ย ออกมาปั๊บก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะเรานะจะต้องถอดเฉพาะถ้วยบนนะเราไม่ถอดถ้วยล่างตรงนี้นะครับนะฮะซึ่งตัวที่เขาให้มานะให้เราเอามาเสียบไว้ตรงนี้ฮะแต่มันจะมีเว้าด้วยนะฮะเนี่ยตรงนี้ฮะอ่ะใส่ลงไปเนาะแล้วทีนี้เอาอันเดิมเนี่ยฮะเอาไว้อย่างนี้ฮะทีนี้เราก็ต้องตอกคืนกลับไปเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาเครื่องมือแป๊บนึง ค่อยๆเคาะมันเบาให้มันลงร่องนิดนึงก่อนนะฮะ พอมันลงร่องเสร็จแล้วฮะให้เราเอาไม้นะฮะอ่ะเอาวางไว้อย่างนี้ฮะอ่ะ ทีนี้เราก็ทุบได้เลย ถ้าดูดีนะฮะตัวที่มันเป็นเว้าโค้งอย่างนี้ฮะเนี่ยตรงนี้ฮะเราต้องเอาเข้ากับด้านหลังตรงนี้มันเป็นล้อหลังครับทางนี้นะซึ่งอย่าลืมใส่ลูกปืนนะฮะอ่ะทีนี้เราก็ใส่ตรงนี้ลงไปนี่ฮะให้มันเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฮะแล้วเราก็มีสองล้อแล้วครับไม่มีหนึ่งล้อเหมือนแต่ก่อนหลังจากนั้นฮะให้เราเอาลูกปืนนะคว่ำอย่างนี้นะแล้วก็เอาใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นฮะก็ปิดฝาถ้วยครับพอเราปิดฝาถ้วยเสร็จแล้วฮะตะเกียบจักรยานของเราก็จะไม่หลุดออกมาแล้วนี่ฮะเนี่ยมันไม่หลุดแล้วปกติมันจะต้องหลุด ออกมา เออดีฮะ ซึ่งเชือกคอร์โต้นะฮะมันจะมีอันที่มันเป็นด้ามใหญ่กับด้ามเล็กด้ามเล็กนะซึ่งให้เราเอาด้ามเล็กๆอันนี้น่ะใส่ลงไปฮะอ่ะใส่ลงไปอย่างนี้เนาะสังเกตว่ามันจะพอดีกับตัวล่างนี้ฮะแล้วจากนั้นนะถ้าเราจริงๆเราสามารถประกบคอนี้ไปได้เลยฮะแต่ผมไม่ทำฮะผมจะใส่แหวนอันนี้ลงไปก่อนอ่ะใส่แหวนฮะ แหวนนะเขาจะมีร่องอยู่นะให้เราใส่ลงไปฮะ นี่ฮะเราก็จะได้อย่างนี้เนาะทีนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้เนี่ย ให้สังเกตนะว่าร่องนูนๆเนี่ยกับตรงนี้เนี่ยมันจะต้องลงเข้าด้วยกันนะฮะเนี่ย ใช้ตรงนี้ ส่วนวิธีการใส่สายเบรกโรเตอร์นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำพรุ่งเดี๋ยวจะทำนะครับ
อันนี้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนหนูไม่พูดล่ะ
อันนี้ฮะผมจะทิ้งไว้ก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นการใส่ สายโรเตอร์ก็คือสายสายอันนี้แหละ <laughs> แต่คลิปหน้าผมจะใส่สายอันนี้ฮะเออ
แล้วก็ติดตั้งชุดเบรกด้วย
แล้วก็ ผมนะจะติดตั้งชุดเบรกชุดเบรกด้วยเนาะ ต่อไปนะผมจะทำการต่อตุ๊กตาแทนนะอ้อส่วนอันเก่าที่ผมทาสีเอาไว้เอ้ยส่วนอันเก่าที่ผมพ่นสีเอาไว้นะอันนี้ผมไม่ใช้เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเอาวางไว้นี่ฮะอันที่ผมซื้ออันนี้มันดีกว่าเนาะอันนี้ผมเลยซื้อมาแถมถูกกว่าด้วยแล้วก็ ซึ่งวิธีการถอดตัวอันเนี้ยของผมเนาะของผมเนี่ยทำการเอาน็อตออกมา ตอนนี้ฮะเราจะเอาแฮร์ใส่เข้าไปเนาะหลังจากนั้นเราก็ใช้อันนี้ฮะประกบครับอืมประกบ ตอนนี้ฮะเราสามารถใส่ตะเกียบหน้ากับโรเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ตอนนี้ฮะอันนี้ฮะผมอ่ะได้ทำการเสร็จแล้วเนาะแต่ว่ารถข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะอ่ะเนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยคลิปหน้าฮะผมเนี่ยจะมาทำอันนี้ให้ดูครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะวันนี้ไปก่อนเลยเลย เจอกันครับบาย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย แล้วทำไมคอเสื้อเป็นแบบนี้เนี่ย
เอ๊ะ
ดูดิคอเสื้อพับเป็นแบบนี้ไม่ใช่ได้
ปืนปืนยิงปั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 ง